สวัสดีตอนเช้าในสวนมะพร้าวสวนมังคุดครับผม เช้านี้ปรับสภาพดินนะจากเป็นกรดนะ ให้มีค่าเป็นกลางมากขึ้นโดยการเติมโดโลไมต์นะก็มีแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนต <laughs> นะครับผม นะ ก็ ใส่น้อยๆก่อนนะใส่ต้นละ3กิโลก็คือ2ขันขันนั้นกิโลครึ่งนะครับผม1กระสอบ25กิโลก็ได้8ต้นนะครับผม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องมือวัด pH มาวัดหลังจาก และเวลาผ่านไปแล้วก็ค่อยทยอยใส่เพื่อปรับ pH ให้ได้ 5.5 ขึ้นนะครับผมอยากได้ค่า pH เหลือ 5.5 ถึง 6 นะครับผมตอนนี้ pH ต่ำมันทำให้มังคุดเนี่ย แตกแล้วก็ยางไหลเนื้อเป็นแก้วนะฮะนักวิชาการบอกว่าเติมพวกแคลเซียมแมกนีเซียมก็เชื่อนักวิชาการนะเติมนะ <laughs> ในสิ่งที่เราไม่รู้ก็เชื่อคนที่เขารู้ แล้วก็ลงมือทำตามเพราะเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับผมสวัสดีครับ